คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรในสูตรของเด่นหลักสิบล่างกันบ้างนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เด่นหลักหน่วยล่างได้ลงไปก่อนอันนี้นะ รู้สึกจะนานแล้วนะ ลองไปกดดูนะครับนะ ในส่วนของเด่นเด่นหลักหน่วยล่างนะครับ นะตามมาดูในสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับ สูตรเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ ทั้งหมดก็ยี่สิบงวดการคำนวณครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ ที่เป็นเข้าต่อเนื่องนะ เรามาดูกันนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ว่าเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณกันนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ออก ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ดสอง ตัวล่างศูนย์หกนะครับ เราใช้ในส่วนของ ผมเริ่มขีดเส้น ขออภัย สักครู่ครับโอเคนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นนะครับ รางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสี่บวกด้วยหลักสิบนะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักสิบครับของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองอ่าหลักอันนี้กันนะครับ หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสี่บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบสามของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งสามตัวหน้าครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสองนะครับ บวกด้วยหลักร้อยครับของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของ หลักสิบครับของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนำมาคูณด้วยห้านะครับแล้วก็นำมาบวกรวมกันแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของเด่นในเด่นในส่วนของหลักสิบล่างกันบ้างนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับเด่นในส่วนของหลักหน่วยเราลงไปแล้วนะครับ แปด สี่ สาม สองคือบวกได้สองนะครับบวกด้วยสอง สอง สี่คือบวกได้สี่บวกได้เจ็ดครับบวกด้วย สี่ ห้า ยี่สิบก็คือบวกได้ศูนย์ครับบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกได้ศูนย์ บวกด้วยห้าบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ครับบวกด้วยเก้าบวกด้วยสอง ห้า สิบก็คือบวกด้วยศูนย์นะครับ บวกรวมกันครับได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับบวกช่วยกันบวกครับ คิดคำนวณไปด้วยกันนะฝึกสมองนะยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดก็ใส่เจ็ดครับ เจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็น แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า นะครับ ได้เจ็ดสองแปดเก้านะครับเจ็ดสองแปดเก้าเรามาดูนะครับ หนึ่งกุมสิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม สองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม สองตัวล่างเก้าสี่เรามาดูนะกันนะครับ หลักสิบล่างนะครับ เลขเก้าครับมาในในส่วนของเลขเก้า มาตัวนี้ นะครับมาในส่วนของหลักสิบล่างเด่นในเด่นหลักสิบล่างสิบหกกุมภาพันธ์ครับ สอง แปดสี่สามสองนะครับบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์นะครับ รวมกันได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกห้าก็เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหก เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับแยกตัวเดิมได้เจ็ดสองแปดเก้าครับเรามาดูหนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมครับ ออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดสองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับเลขเก้าครับ มาในหลักสิบ นะครับมาตัวเดิม แล้วก็ เอออันนี้แถมเลขแปดมาด้วยนะเนี่ย อันนี้เลขแปดแถมมา ข้างแถมมาในส่วนของหลักหน่วยด้วยกลายว่ามาแปดเก้าสองตัวล่างเลย นะครับหนึ่งมีนาคมครับออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดสองตัวล่างเก้าแปดครับ เจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วย เก้าสี่สามหกบวกด้วยหกบวกด้วยหก บวกด้วยสองบวกด้วย หกบวกด้วยห้าบวกด้วย ห้านะครับรวมกันเป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบวกแปดห้าสิบเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด หกสิบเจ็ด เป็นหกสิบ หกสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเก้าบวกแปดเป็นหกสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็น แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้เลขชุดเดิมครับได้ เจ็ดสองแปดเก้านะครับเรามาดูสิบเรามาดูนะครับในงวดของ สักครู่ครับ ของหนึ่งมีนา ของสิบหกมีนาคมครับสิบหกมีนาคมออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หก สองตัวล่างเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดมาในหลักสิบนะครับมาสองตัวเลยนะครับขีดสองขีดเลย มาทั้งหน่วยทั้งสิบเลยนะครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมครับ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์บวกด้วย ศูนย์บวกด้วย แปด บวกด้วยหกบวกด้วย แปดบวกด้วยสี่บวกด้วยห้าบวกด้วยหก บวกด้วยหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งนะครับได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปด สี่สิบสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสองใส่สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก เจ็ดกับหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างออกสองสองนะฮะ เลขสองครับมาทั้งสิบแล้วก็หน่วยเลยนะครับมาสองหลักเลย นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับ ห้าสี่ยี่สิบศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วย สองบวกด้วยสี่บวกด้วยแปดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วย ห้าบวกด้วยหนึ่งนะครับได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสี่บวกแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง ใส่เลขสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับได้เลขจุดเดิมได้ สองเจ็ดสามสี่นะครับสองเจ็ดสามสี่เรามาดูกัน สองเจ็ดสามสี่นะครับเลขสอง เลขสองเข้ามาในเลขสองเข้ามาในหลักสิบเลขสี่เข้ามาในหลักหน่วยเข้ามาสองตัวสองตัวล่างเลยนะครับเข้ามาทั้งสองตัวเลย ต่อมาหนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างสองสี่ครับ สี่ สามสิบสองคือบวกด้วยสอง สองบวกด้วย สองบวกด้วยเจ็ดบวกด้วย สอง บวกด้วยสี่บวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสองนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้า สี่หก เป็นสี่สิบหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ได้หกหนึ่งเจ็ดแปดนะครับสิบหกมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่นะครับ เลขหกเข้ามาในหลักสิบ ตัวนี้ นะครับต่อมาครับ สี่บวกด้วย สี่บวกด้วยสองบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วย หกบวกด้วยแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยหกบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยห้าเท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกแปดเป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกแปดเป็นห้าสิบแปด ใส่แปดครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นสามบวกสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้แปดสามเก้าศูนย์นะครับแปดสามเก้าศูนย์ หนึ่งกรกฎาคมครับออกสองตัวล่างออกแปดสามนะครับเลขแปดมาในหลักสิบ นะครับเลขสามแถมมาข้างล่างด้วยนะครับกลายว่ามาสองทั้งทั้งหมดล่างๆเลย นะครับหนึ่งกรกฎาคมครับ สิบหกอ่าหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วย สี่บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วย ศูนย์นะครับบวกด้วยเจ็ดนะครับรวมกันเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปด สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าบวกห้าเป็นห้าบวกห้าเป็นห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้ ห้าศูนย์หกเจ็ดครับ ห้าศูนย์หกเจ็ดเรามาดูนะครับสองตัวล่างออกอะไรห้าสาม ห้าสาม เลขห้าครับมาในหลักสิบนะครับต่อมาสิบหกกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมครับ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด แปดบวกด้วยหกบวกด้วยหกบวกด้วย สี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยหกบวกด้วยหก บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสองนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าเป็นเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหก สี่ สี่บวกหกเป็น สี่บวกสี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ได้เก้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหาคมครับสองตัวล่างออกเก้า เก้าสองนะครับเลขเก้าครับมาใน นะครับในหลักสิบหนึ่งสิงหาคมครับ สี่บวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วย สองบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วย ห้าบวกด้วยแปดนะครับรวมกันได้ สี่สิบ สี่สิบบวกแปดเป็นสี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหก หก สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้แปด แปดสามเก้าศูนย์ครับสิบหกสิงหาคมครับก็ ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองแปดแปดครับเลขแปดมาสองตัวเลยนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยแล้วครับสองตัวเลย แปดแปดสิบหกสิงหาคมครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองแปดแปดครับ สี่สี่สิบหกสิบหกหกบวกด้วยสอง บวกด้วยหนึ่งบวกด้วย สี่บวกด้วย สองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่ รวมกันเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสามสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับได้เก้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองเก้าแปดครับเก้าเลขเก้ามาในหลักสิบ เห็นไหมครับต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับ คำนวณต่อครับเก้าสี่สามหก หกบวกด้วย เก้าสองสิบแปดบวกแปดครับบวกเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วย สองบวกด้วยสามบวกด้วยสองบวกด้วยเก้าบวกด้วย ห้าบวกด้วยเจ็ดนะครับได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกแปดครับห้าสิบเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ หกเอ็ด หกสอง สาม สี่ หก สิบห้า หกสิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหก เอ่อ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกเจ็ดนะครับสิบหกกันยายนครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองเก้าห้าเจ็ดครับเลขห้ามาในหลัก หลักสิบครับ นะครับเลขเจ็ดมาในหลักหน่วยด้วยนะครับ สิบหกกันยายนครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสามสองห้าเจ็ดครับ สี่บวกสิบเป็นแปดบวกด้วยหกบวกด้วยสามบวกด้วยแปดบวกด้วย สองบวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยแปดบวกด้วย ห้าบวกด้วยสามนะครับได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกแปดสี่เจ็ดบวกแปดเป็น ห้าสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับได้เลขจุดเดิมนะครับได้ห้าศูนย์หกเจ็ดนะครับหนึ่งตุลาคมครับ สองตุลาออกห้าเก้าเลขห้าครับ มาในหลักสิบต่อมาครับหนึ่งตุลาคมครับ สี่สามสิบสองคือสองบวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วย ศูนย์บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วย ห้าบวกด้วยห้า นะครับรวมกันเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปดสี่สิบห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสิบสาม ห้าสิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกแปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะครับได้สามแปดสี่ห้านะครับสามแปดสี่ห้าเลขสามครับมาในตำแหน่ง ของหลักสิบแล้วก็ในหลักหน่วยแถมมาด้วยนะครับต่อมาสิบหกตุลาคมครับ แปดสี่สามสอง สองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วย สองบวกด้วยแปดบวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยศูนย์นะครับ ได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกแปด สามสิบหก สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นเก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับได้สี่เก้าหกครับ สี่เก้าหกหนึ่งพฤศจิกายนครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวละออกสี่ศูนย์นะครับ เลขสี่ครับ มาในหลักสิบนะครับ สิบพฤศจิกายนครับเรามาดูต่อนะครับ สี่คูณศูนย์ได้ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยหก บวกด้วยสองบวกด้วย ศูนย์บวกด้วยห้า บวกรวมกันครับเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกยี่สิบหกบวกแปดเป็นสามสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับได้สี่เก้าห้าหกครับสิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับ สี่มาในหลักสิบ เลขหกแถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับ สิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับ สี่เจ็ดยี่แปดก็คือแปดบวกด้วย สองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วย สี่บวกด้วย สี่บวกด้วยสี่แล้วก็บวกด้วยสองแล้วก็บวกด้วยสองแล้วก็บวกด้วยศูนย์แล้วก็บวกด้วยแปดครับ รวมกันได้บวกรวมกันได้กับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดสามห้า สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สิบสามสี่สิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ได้สามแปดสี่ห้าครับ เออรู้สึกจะมาสองตัวล่างครบแล้วเนี่ย เข้ามาบ่อยด้วยเนี่ย แปดมาใน หลักสิบ สี่ มาในหลักหน่วย มาครบเลย หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองเก้าแปดสี่นะครับ คำนวณต่อครับสี่บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วยสี่บวกด้วย หกบวกด้วยสี่บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่ นะครับได้ผลรวม ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกห้าสิบสี่บวกแปดห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสิบสองหกสิบสองใส่สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับได้ สองเจ็ดสามสี่ครับเลขเจ็ดกลับมาใน เลขเจ็ดมาในหลักสิบนะครับต่อมาสิบหกธันวาคมครับ ออกสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามสองล่างเจ็ดศูนย์นะครับ คำนวณต่อครับศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วย แปด บวกด้วย แปด สอง สิบหก แปด สอง สิบหกก็คือบวกด้วยหกบวกด้วยสองบวกด้วยหก บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดห้าก็คือบวกด้วยสาม เจ็ดห้าสามห้าคือบวกด้วยห้าบวกด้วยสอง นะครับได้เท่ากับสามสิบสอง สามสองบวกแปด สามสิบ สามสิบสองบวกแปด เป็นสี่สิบ สามสองบวกแปดเป็น สี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกเป็น ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นะครับได้ ศูนย์ห้าหนึ่งสองเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งมาในหลักสิบครับ ต่อมาครับ สามสิบธันวาคมครับแปดศูนย์สาม แปดศูนย์สามหกสองแปดสองตัวล่างหนึ่งเก้าครับ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยแปด บวกด้วยสี่สามสิบสองบวกด้วยสองครับบวกด้วยแปดสองสิบหก แปดสอง แปดสองสิบหกนะครับ ก็บวกด้วยหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดครับบวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วย สี่นะครับรวมกันได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหก สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ ได้เก้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง เลขหนึ่งครับมาในตำแหน่งของ นะครับเลขหนึ่งมาในตำแหน่งของหลักสิบครับต่อมาเราไปดู สามแปดสี่สามเก้าห้าสองตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับเรามาดูแปดสี่สามสอง สองบวกด้วย แปดบวกด้วยห้าบวกด้วย ห้าสี่ยี่สิบก็บวกด้วยศูนย์บวกด้วยหกบวกด้วย หกบวกด้วย เจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ครับบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดห้าสามห้าบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดครับ รวมกันได้เท่ากับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกแปด ห้าสิบสองบวกแปดเป็นหกสิบ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะครับ โอเคครับในส่วนของเด่นหลักสิบ ล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับทั้งหมดก็ยี่สิบงวดการคำนวณนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ลง Facebook แชร์ลงในไลน์ได้นะครับนะจะได้ติดตามข่าวสารด้วยกันรู้ก่อนเลยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับลองกดดูแล้วลองคำนวณตามดูนะครับไม่ว่ากันครับสวัสดีครับ